นี่เป็นหนังที่สร้างจากเกมที่แบ่งสัดส่วนความเป็นเกมและความเป็นภาพยนตร์ได้อย่าง balance นะครับ เพียงแต่ปัญหาของมันเนี่ยครับกลับไม่สามารถผลักดัน part ไหนให้มันโดดเด่นขึ้นมาได้เลย และนี่คือรีวิวและพูดคุยกันสั้นๆกับ Return to Silent Hill ครับ
Of hell you have to face.
Mary. They keep telling me to move on. No matter what it takes, I won't let go.
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับ กดเข้ามาฟังรีวิวของช่องผมนะครับ นี่คือช่องหนังหยองโปรเจกต์ครับ ช่องที่เน้นพูดคุยรีวิวกันเกี่ยวกับเรื่องราวของหนังผีหนังสยองขวัญหนัง horror นะครับ ถ้าคุณชื่นชอบหนังแนวนี้แล้วกดเข้ามาฟังรีวิวผมแล้วรู้สึกถูกใจรู้สึกชอบเนี่ยครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันไว้ด้วยนะฮะก่อนจะเข้ารีวิวนะครับผมจะเล่าย้อนกลับไปในสมัยที่ผมเติบโตมานะครับ ต้องบอกว่าเด็กยุคนั้นเนี่ยครับถ้าพูดถึงเกมสยองขวัญจิตวิทยาเนี่ยครับมันจะมีที่โดดเด่นแล้วก็โด่งดังมากๆอยู่ 2 ชื่อด้วยกันนะคือทางฝั่ง Capcom เนี่ยครับก็จะมี Resident Evil ใช่ไหมฮะส่วนทางฝั่ง Konami ก็มี Silent Hill เนี่ยแหละครับผมเองเนี่ยครับก็เติบโตมากับการสัมผัสนะครับบรรยากาศของทั้ง Resident Evil แล้วก็ Silent Hill เนี่ยแหละครับแต่ความชอบผมอะผมเอียงเอียงไปทาง Silent Hill มากกว่าเสียด้วยซ้ำเพราะผมชอบบรรยากาศการสร้างโลกที่มันเป็นเอกลักษณ์ของ Silent Hill อะครับ โลกที่มีหมอกปกคลุมหมอกควันอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงบรรดา monster ของ Silent Hill เนี่ยก็ออกแบบมาได้อย่างน่ากลัวหลุดโลกมากๆเลยอะฮะมาถึงการกลับมาอีกครั้งของเมืองต้องสาปนี้ในปี 2026 นี้ครับ ซึ่งคนที่รับหน้าที่เป็นผู้กำกับในปีนี้ในภาค Return to Silent Hill นี่ก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลที่ไหนครับ เขาคือคริสตอฟแกนครับ เขาคือคนที่เคยปลุกปั้น Silent Hill ขึ้นจอภาพยนตร์มาแล้ว ถ้าใครจำกันได้นะครับ Silent Hill เคยมีภาพยนตร์ที่ออกฉายเมื่อปี 2006 นั่นเองครับ ซึ่งครั้งนี้คริสตอฟแกนก็ได้กลับมาสร้างสรรค์เรื่องราวของโลกแห่ง Silent Hill กัน โดยใน Return to Silent Hill นี่ครับ หนังภาคล่าสุด เขาหยิบเอาเรื่องราวจากเกมภาคที่เรียกได้ว่าน่าจะเป็นภาคที่mass มาก ๆ เลยนะครับ อย่าง Silent Hill ภาค 2 ซึ่งเป็นเรื่องราวของเจมส์ครับ เรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับที่ออกเดินทางนะครับตามหาภรรยาที่หายตัวไปที่ชื่อว่าแมรี่ ตามมาจนจะมาถึงยังเมือง Silent Hill เนี่ยแหละครับ แต่พอเขาเข้าย่างกรายเข้าไปในเมืองแห่งนี้นะครับ เขาก็ต้องพบกับบรรดาสัตว์ประหลาดบรรดาผีค่ะบรรดา monster ที่เขาจะต้องเผชิญหน้าด้วย รวมถึงเขาต้องไปค้นเบื้องลึกจิตใจตัวเองที่ซ่อนความลับอันดำมืดอยู่นั่นเองครับต้องบอกว่าเนื้อเรื่องของภาคนี้ครับมันไม่ได้ซับซ้อนเลยครับ เนื้อเรื่องเป็นเนื้อเรื่องที่ย่อยง่ายแล้วมันเป็นเส้นตรงมากๆเลย คือถ้าเทียบกับถ้าใครยังจำกันได้ครับ ใครที่เคยดู Silent Hill เมื่อปี 2006 เอง หรือว่าใครที่เคยดูภาคต่อของมันอย่าง Silent Hill Revolution นะครับ และอาจจะงงในเนื้อเรื่องเฮ้ยทำไมมันคืออะไร Silent Hill คืออะไรทำไมมันมีลัทธิประหลาดมีสัตว์ประหลาดมีอะไรเยอะแยะแล้วโอ้โหไม่ฉันไม่เข้าใจเลยเนื้อเรื่องภาคนี้ครับเนื้อเรื่องภาคนี้ย่อยง่ายมากๆง่ายที่สุดเท่าที่จะง่ายแล้วของ Silent Hill อะเพียงแค่ไม่กี่นาทีของหนังเนี่ยคุณก็จะได้สัมผัสถึงบรรยากาศของ Silent Hill อย่างเร่งรีบนะครับคือเขาจะรีบพาคุณเข้าไปยัง Silent Hill ให้เร็วที่สุดจนแบบผมก็ไม่รู้เฮ้ยหนังมันไปไวมากเลยครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยครับตัวเอกของเราก็เข้าไป Silent Hill แล้วพอเข้า Silent Hill เท่านั้นแหละครับหนังเหมือนเหยียบคันเร่งใส่คนดูเลยครับบรรดา monster ก็พากันประเดประดังมาตุ้มตุ้มตุ้มซ้ายขวานะฮะ พระเอกก็ต้องหนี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 ตัวตาเจมเนี่ยครับก็ต้องหนีหนีหนี monster 1ออกมา monster 2ออกมา3 4 5 6แบบโห ถ้าให้เปรียบเทียบช่วงแรกของหนังครับมันเหมือนการเข้าไปบ้านผีสิงฮะมันเหมือนเข้าไปบ้านผีสิงยังไงอย่างนั้นเลยอะคือแบบรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยครับคือรู้สึกว่าเอ้ยเราเข้าไปแล้วเราจะเจออะไรวะแล้วผีมันก็ขยันมาหลอกเราเหลือเกินหันซ้ายก็เจอเฮ้ยหันขวาก็เจอมันแทบไม่ให้เราพักหายใจกันเลยฮะ แต่การนำเสนอให้คนดูเข้าถึงอารมณ์ร่วมหรือความน่ากลัวนี่สิครับผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะจืดชืดมากๆในบรรดามอนเหล่านี้ที่แบบว่า โหจัดเต็มกันตั้งแต่ต้นเรื่อง ผมไม่ได้รู้สึกถึงว่ามันน่ากลัวฮะ <laughs> ใครเป็นหรือเปล่านะไม่รู้แต่ว่าผมรู้สึกว่าการนำเสนอของมันดูง่อยมากอะดูจืดชืดมากๆเลยอะโอเคดีไซน์มันน่ากลัวตามมาตรฐานเลยครับ แต่การปรากฏตัวของมันเนี่ยแหละครับมันรู้สึกว่าไร้ความน่ากลัวมากเลยมันขาดอารมณ์ที่มันจะมาคุกคามแม้กระทั่งแบบคุกคามคนดูหรือว่าคุกคามตัวเอกอย่างเจมเองเนี่ยครับมันเหมือนแบบมอนที่เราวางสคริปต์ไว้แล้วมีไว้เพื่อให้เห็นว่าแบบโอ้ว้าวมีตัวนี้ด้วยมีตัวนี้ด้วยระหว่างทางพอเลี้ยวซ้ายไอ้ตัวนี้ออกมานะเลี้ยวขวาไอ้ตัวนี้ออกมานะ คือมันออกมาจริงเลยครับแต่ว่ามัน อย่างที่ผมบอกอะผมรู้สึกว่ามันขาดอารมณ์ความน่ากลัวที่ควรจะเป็นไปเยอะเลยฮะ คือแม้แต่ไอ้เจ้าเนี่ยไอ้เจ้า Pyramid Head เนี่ยครับที่เป็นตัวชูโรงของ Silent Hill มาเกือบทุกภาคครับ การปรากฏตัวของมันในภาคเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันง่อยมากเลยอ่ะผมไม่รับรู้ถึงความเกรงขามความน่ากลัวความคุกคามใดๆทั้งสิ้นของมันซึ่งผมก็น่าเสียดายมากๆเลยฮะแต่ที่ต้องชมเลยครับแล้วว่าเป็นผมว่ามันเป็นจุดที่แฟนเกมน่าจะพึงพอใจนะครับเพราะว่าคริสตอฟแกนเนี่ยครับเขาค่อนข้างที่จะเก็บเอารายละเอียด detail ต่างๆพวก Easter egg ต่างๆของความเป็นเกมพวกฉากจำหรือตามสถานที่ต่างๆที่ปรากฏในเกมเนี่ยครับเขาดัดแปลงมาสู่ภาพยนตร์ได้อย่างครบครันผมเห็นถึงความตั้งใจแล้วก็ความใส่ใจในการแบบว่าเฮ้ยหยิบจับสิ่งที่มีต่างๆในเกมมา service คนดู service แฟนเกมว่ากันอย่างเงี้ยตรงจุดเนี้ยผมว่าทำได้ดีฮะถึงอย่างนั้นนะครับพอมันถูกนำเสนอออกมาในรูปแบบภาพยนตร์นะฮะคือให้คนคิดอย่างนี้ก่อนว่าตอนที่เราเล่นเกมอย่างเงี้ยเราจะมีความอินในระดับหนึ่งเลยเพราะว่าเราได้สัมผัสกับมันจริงๆเราได้ตีมอนเราได้แบบตัดสินใจร่วมกับตัวละครที่เราบังคับไปครับแต่พอมันเป็นหนังที่พยายามถ่ายทอด แบบเกมจ๋าๆแล้วเนี่ยคือหนังเรื่องนี้มีความเป็นเกมสูงมากมันกลับกลายเป็นว่าเหมือนเรานั่งดู cast เกมครับเหมือนเราดู นั่งคนนั่งเล่นให้เราดูปล่อยจอยไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันขาดความอิน เลยอ่ะผมไม่รู้สึกถึงความอินใดๆความมีอารมณ์ร่วมไปกับเจมส์ที่จะต้องตามหาแมรี่หรือว่าแม้กระทั่งแบบปมของทั้งคู่เองก็ตามนะครับ แล้วยิ่งการเล่าเรื่องเนี่ยที่ผมว่ามีปัญหาก็คือการตัดสลับ flashback มารัวๆเลยในช่วงแรกหนังจะพาคุณเดินเข้าไปใน Silent Hill ก็เราก็สาดไฟไปวู้ flashback โผล่มาฟ้าให้เห็นว่าแบบแมรี่กับเจมส์เคยมาที่นี่นะเขาเป็นยังไงกันบ้างซึ่งในช่วงแรกมันก็จะตัดสิ่งนี้มารัวๆมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าอารมณ์มันสะดุด ไปเสียเล็กน้อยครับซึ่งผมรู้สึกว่า กว่าที่มันจะเริ่มเข้ารูเข้ารอยแล้วก็รู้สึกว่ามันสนุกขึ้นมาแล้วจริงๆเนี่ยครับ ก็ part หลังเลยอะไอ้ part ที่แบบว่าเฉลยความจริงทุกอย่าง แล้วก็กลับไปเผชิญหน้ากับความจริงกลับไปที่ Silent Hill อีกครั้งหนึ่งของเจมส์ผมรู้สึกว่าตรงนั้นอ่ะมันเริ่มทำให้กราฟของหนังมันเริ่มสนุกขึ้นมาเรื่อยๆสนุกขึ้นมาเรื่อยๆสนุกขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งผมรู้สึกว่ามันช้าไปนิดนึงนะครับคือผมว่ามันเป็นอะไรที่มันพูดยากอ่ะเพราะว่าผมก็เป็นคนที่ เคยเล่นเกมนี้มาก่อนแล้วก็เป็นคนที่ตอนผมดูอ่ะผมพยายามจะถอดความเป็นคนที่เคยรู้จักเกมเนี้ยผมพยายามมองผ่านมุมของคนที่ไม่เคยรู้จัก Silent Hill มาก่อนแล้วมานั่งดูหนังเรื่องนี้ว่าเขาจะอินไหมเขาจะเข้าใจในสิ่งที่ผู้กำกับพยายามนำเสนอไหมผมว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ แฟนเกม ก็ต้องมีส่วนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบอะครับ แล้วก็ไอคนที่ไม่เคยรู้เรื่องของ Silent Hill เนี่ยบางคนอาจจะชอบมากเลยฮะส่วนบางคนก็แบบนี่มันหนังแล้ววะ อะไรไม่รู้งองแงงชิบหายอะไรประมาณนั้นน่ะซึ่งอย่างที่ผมบอกอะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่เล่นเกมมาสัมผัสมาแล้วเนี่ยเราก็เลยรู้ว่าโอเคมันเป็นยังไงเรื่องบางเรื่องหรือตัวละครบางตัวที่ถูกใส่เข้ามาแล้วก็ไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นเรื่องราวของมาเรียเรื่องราวของลอร่าหรือตัวละครที่ปรากฏขึ้นมาในเกมสถานที่ที่ปรากฏขึ้นมาในเกมอะไรประมาณนี้ คือผมลองคิดแล้วนะว่าถ้าผมเนี่ยไม่ใช่เป็นคนที่เล่นเกมมาก่อนแล้วมานั่งดูตัวละครเหล่านี้ผมก็จะรู้สึกว่านี่มันอะไรกันวะ ไม่เห็นเข้าใจตัวละครเหล่านี้เลยครับคือมาเรียมันใคร ลอร่ามันมายังไงแล้วมันเฮ้ยแล้วทำไมโลกมันมีแต่ฝุ่นแล้วอ้าวแล้วกลับมาสู่โลกแห่งความเป็นจริงอ้าวเฮ้ยแล้วโลกไอ้มิติสนิมมันคืออะไรคือหนังไม่ได้มีการอธิบาย lore ของโลกของ Silent Hill ให้คนดูเข้าใจมากเท่าที่ควรรวมถึงตัวละครที่ถูกใส่เข้ามาเพื่อเอาใจแฟนเกมหรือว่าตัวละครที่มันจำเป็นที่จะต้องมีซึ่งมันส่งผลต่อเนื้อเรื่องเนี่ยครับมันรู้สึกว่ามันขาดการอธิบายที่มาที่ไปแล้วก็ ขาดความไปขยี้ปมของตัวละครเหล่านั้นให้มากเท่าที่ควรนะครับ หรือที่เป็นจุดสำคัญของเกมเลยครับคือบรรดาสัญญาต่างๆที่ถูกใส่เข้ามาคือถ้าให้พูดกันตามตรงครับ Silent Hill เนี่ยครับมันคือโลกที่มันคือจิตใจของคนเราที่มัน บิดเบี้ยวที่มันบอบช้ำ ไปหมดแล้วแล้วก็เกิดจินตนาการสร้างโลกที่มันมีแต่ monster ที่ เป็นภาพสะท้อนจิตใจอันบอบช้ำจิตใจบิดเบี้ยวอะ แล้วก็สัญญาต่างๆที่ถูกใส่เข้ามาผมรู้สึกว่าหนังไม่ได้ชูจุดนี้ให้มันสำคัญมากนักครับทั้งๆที่มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ เป็นจุดหลักเลยเป็นหัวใจสำคัญเลยของเกม กลับถูกถ่ายทอดออกมาได้อย่างผิวเผินนะครับ คือผมชอบคนที่เล่นเป็นไอ้ตาเจมเวอร์ชันหนังนะผมรู้สึกว่าแม้ character เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับในเกมอะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับเป็นคนที่แบบ คนไม่เอาอะไรอะคนแตกสลายคนสิ้นหวังนะครับซึ่งตรงนี้มันถ่ายทอดออกมาได้ดีเพียงแต่ผมรู้สึกว่า นักแสดงไม่ได้มีออร่าเลย <laughs> แล้วก็ไม่ได้มีเคมีใดๆต่อกันมันก็เลยดูประดักประเดิดไปหมดแล้วก็ไม่ขาดความอินทุกสิ่งทุกอย่าง part ที่ผมรู้สึกว่าชอบจริงๆในหนังเรื่องนี้อาจจะเป็น part สุดท้ายเลยครับที่ผมบอก part เฉลยความจริงเรื่องราวทุกอย่างซึ่งมันอาจจะมีบิดจากตัวต้นฉบับจากเกมไปบ้างแต่ก็เฮ้ยโดยรวมผมรู้สึกว่ามันเป็นการบิดที่เข้าท่าดีแล้วก็ส่งผลไปยังบทสรุปที่ เขาพยายามให้คนสะเทือนใจแต่ไม่รู้ว่าทุกคนจะสะเทือนใจไหม คือผมรู้สึกว่าโอเคผมเข้าใจแต่มันไม่ได้มีเวลามานั่งสะเทือนใจอะครับเพราะว่าแบบบางทีเรายังงงกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้อยู่เลยอะฮะคือโดยรวมครับ Silent Hill เนี่ยฮะมันน่ากลัวไหมมันก็น่ากลัวในระดับหนึ่งมันดีไหมมันก็ไม่ได้ถึงขั้นดีแล้วก็ไม่ได้ถึงขั้นที่จะรู้สึกว่ามีอะไรที่น่าจดจำมากนักอะครับพูดง่ายๆคือมอนแต่ละตัวที่โผล่มาจะมี airtime อยู่บนจอแค่แบบช่วงหนึ่งของตัวเองเท่านั้นอะแล้วพอแบบ เปลี่ยนฉากปุ๊บไอมอนพวกนี้ก็หายไปแล้วไม่ได้มีอะไรให้น่าจดจำแต่อย่างไรก็ตามผมก็กล้าพูดได้เต็มปากครับว่าไอ้ Return to Silent Hill เนี่ยฮะยังทำออกมาดีกว่าไอ้ Welcome to the fucking Raccoon City หลายขุมฮะคือถ้าใครไปดูมาแล้วนะครับรู้สึกอย่างไรคิดเห็นเช่นไรหรือผมตกหล่นอะไรตรงไหนอยากเพิ่มประเด็นไหนไปนะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาด้านล่างนี้ได้เลยครับแล้วก็อยากให้ผมพูดคุยเรื่องอะไรเป็นเรื่องต่อไปก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เช่นเดียวกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วเจอกันใหม่เรื่องต่อไปกับหนังหยองโปรเจกต์ครับ